ตอนนี้เราถ่ายแล้วนะ เรามีหลักฐานด้วยไป เราจะเดินไปตรงนู้นคนเดียว เพราะว่าเพื่อนกูไม่มา ถ้าเพื่อนกูมากูจะได้ไปเป็น กูจะได้มีเพื่อนไปด้วย ไอ้เหี้ย เหี้ย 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 ว้าย ลื่น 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 มันก็ดูแอบน่ากลัว น่ากลัว เสียวๆ นิดนึงนะ แล้วว่าแต่เราจะไปยังไงวะ โห ใครเดินไปทางนู้นได้ กู แต่ใครเดินไปทางนู้นก็ได้ ไม่ได้ เรื่องของมึง แต่กูเดินไปได้ เพื่อนได้เป็นหูข่าวภาษาพร ไอ้เหี้ย เหี้ย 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 เฮ้ย มาได้วะ ตอนนี้เรามีหลักฐานแล้ว เรามีหลักฐานแล้ว หรือว่าเราจะปีนกลับไปดีวะ ถ้าปีนกลับไป โอ๊ย เสียเวลา แต่ว่าเดินไปแบบนี้มันก็ ตัดสินใจหน่อย ขอตัดสินใจ อุ๊ย มาทางนี้ดีกว่า เวลาจะหมดละ ไอ้เกมมันไม่เชื่อกู มันให้กูมาคนเดียว แท้แท้ เอ้า <laughs> มันเดินทะลุได้